อืม ของดีในตำนานเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า เฮ้ย ดีอะนมกับเนยอะเข้มข้นสุดๆอะ สวัสดีจ้าเพื่อน เดี๋ยวคอนเทนต์วันนี้เราจะเป็นสายกินกันนะ โมจะพาเพื่อนไปที่ 7-Eleven ที่ญี่ปุ่นเนี่ย จะพาไปเลือกดูขนมตัวดังที่แบบคนไทยทำไมถึงชอบกินนักกินหนาแล้วคือมันฮิตระเบิดระเบ้อใน TikTok มากอะโมคือแคปไว้ในมือถือเตรียมไว้แล้วเพื่อน มีรูปเตรียมไป reference ไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวจะไปซื้อแล้วก็มาลองชิมให้เพื่อนเห็นจะๆเลยว่าแบบเฮ้ย อันไหนมันปัง อันไหนมันบ้ง แล้วแบบควรค่าแก่การซื้อกลับไปกินที่ไทยหรือเปล่าเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ ตัวนี้จ้าคล้ายๆคุกกี้ white choc เนาะขึ้นชื่อลือชามากเพื่อนเนี่ย คือดังมานานแล้วนะ นี่จ้าโม่แคปมาไปเดี๋ยวเราเอาไปลองชิมกันดู ต่อไปเรามาเลือกดูโซนคุกกี้กันเพื่อน คือตัวนี้จ้าเห็นแล้วเด่นมาก แล้วก็มีคนรีวิวจริงๆ นี่รูปนี้เนาะจัดไปลองชิ้นหนึ่ง ส่วนตัวนี้คุกกี้แมคคาเดเมียเพื่อนตัวนี้ก็คือดังมากใน TikTok เหมือนกัน เอาไปลองนะ มาถึงตู้แช่แข็งบ้างบูเล่ตัวนี้นี่เพื่อนแบบเดียวกันเลยกับที่แคปมาปะจัดไปกล่องหนึ่งจ้า หนึ่งตอนนี้ที่ได้มาก็คือมีหกอย่างเพื่อนกำลังตามหาอย่างสุดท้ายก็คือตัวนี้จ้า แต่ก็คือมันไม่มีเลยอะโมก็เลยจะมาหยิบตัวนี้ไปแทนเป็นมัทฉะคุกกี้เหมือนกันเนาะไส้ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรอะคล้ายๆ white choc เลยอะเราลองเอาไปชิมกันนะ อย่างสุดท้ายอย่างที่เจ็ดจ้า โอเคปะไปจ่ายตังค์กันเถอะ เอ่อ pay pay please
そのままで大丈夫ですか？
อ่า 大丈夫です
レジ袋は大丈夫ですか？別々ですか？ご一緒ですか？
Oh yeah I forgot thank you so much ありがとうโอเคเราถึงบ้านแล้วเพื่อนของกินเต็มโต๊ะไปหมดเลยเพื่อนเราจะมาเริ่มกินจากอันนี้ก่อนละกันเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอะโมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าครีมบูเล่หรือเปล่าเนาะแต่ว่าแบบเนี้ยกำลังเย็นๆเลยวิธีการกินเขาบอกว่าให้เคาะให้แตกตามรูปนี้นะเพื่อนมา อืม อู้ เออ มันก็สนุกดีนะแตกยังเอ่ยนี่เห็นครีมทะลักออกมาไหมอะ นี่นะเฮ้ย อืม อืมอืมเฮ้ย ผิดคาดนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าเป็นแบบขนมเด็กเล่นนะเพื่อนไม่น่าจะอร่อยอร่อยเฉยเลยอะอืมตรงข้างหน้าเนี่ยเพื่อนที่มันเหมือนน้ำตาลไหมอะพอกินเข้าไปคู่กับไอครีมเนี่ยหอมมาก อืม โคตรอร่อย ถ้ามาญี่ปุ่นนะ อย่าลืมมาลองกันนะจ๊ะ อืม ต่อไปเพื่อน ตัวนี้จ้า ข้างในน่าจะเป็นคล้ายๆองุ่นแล้วก็เคลือบช็อกโกแลตอ่ะ อืม กลิ่นหอมออกมาจากถุงเลยอ่ะ นี่จ้า นี่เนาะ อืม ข้างในเป็นเหมือนเยลลี่ อืม เดี๋ยวกัดออกให้ดู อร่อย อืม เยลลี่รสองุ่น แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตจ้า ตัวช็อกโกแลตมันไม่ได้กรอบมาก มันจะแบบนุ่มๆไปกับเยลลี่อ่ะ อืม น่าจะซื้อไปเป็นของฝากให้เด็กกินนะ ต่อไปจ้า อันที่สามนี่นะ ลูกใหญ่อยู่เด้อ เหมือนลูกชิ้นเลยอะหน้าตามันอะเนี่ย อืม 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 ไส้ข้างในมันเพื่อนมันคือสตรอเบอรี่จริงๆนะ แต่ว่ามันเป็นสตรอเบอรี่แห้งเพื่อน อร่อยดีนะ หวานๆ ต่อไปเรามาลองอันนี้กันจ้า นี่ ของดีในตำนานเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า ลองชิมกันดู อืม กัดเข้าไปเพื่อน โคตรหอม กลิ่นหอมมาก จะมีความแบบเป็นนมนมนัวนัวหน่อยเนาะ รสชาติหวานติดลิ้นอ่อนๆ เป็นขนมรสชาติจางๆเบาๆ แต่รู้สึกว่าถูกใจอะนะ ตัวต่อไปอันนี้จ้า เพื่อนหลายคนที่มาญี่ปุ่นแล้วก็แนะนำให้โมมาลองซื้อตัวนี้ชิมดูเนาะ มันเป็นคุกกี้เนยเพื่อน อืม ซองนึงเขาจะได้มาสามชิ้นนะจ๊ะ นี่เนาะ มาชิมกันดูจ้า เฮ้ย ดีอ่ะ ผิดคาดแท้ตัวเนี้ย นมกับเนยอ่ะ เข้มข้นสุดๆอ่ะ อืม อืม ต่อไปจ้า คุกกี้มัทฉะ อืม โอ้โห หัก หัก เอามันเป็น soft cookie เหรอเนี่ย ตายแล้ว ข้างบนนี่เหมือนในรูปไหม อันนี้คือแบบขาวจนเขียวเพื่อน อืม เป็น soft cookie ที่มีความหนึบในตัวนะจ๊ะ ไส้ชาเขียวตรงกลางเนี่ยเพื่อน ทำให้รสชาติมันยิ่งเข้มข้นเนาะ หวานกำลังพอดี แล้วก็มีกลิ่นชาเขียวที่เข้มข้นมาก แต่ว่าไม่ขมนะเพื่อน อย่างสุดท้ายของเราในวันนี้แล้ว ชาดา แมคคาเดเมีย nut cookie นะจ๊ะ มา อืม หอมจังเลยอะ ถุงหนึ่งให้มาห้าชิ้นเนาะ อันนี้คือหน้าตามันนะจ๊ะ อืม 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 คุกกี้กรอบเพื่อน หน้าเนื้อคือเนียนมากเลยนะ ตัวของคุกกี้ก็คือกรอบอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ถั่วแมคคาเดเมีย มันยิ่งกรอบ มันยิ่งมันมากขึ้นเนาะ บวกกับเนยนมที่ใส่ไปอ่ะ อืม อร่อยดีนะ โม่ชอบ อืม ตอนนี้ก็คือกินครบหมดทุกอย่างละเพื่อน อันดับหนึ่งในดวงใจเลยก็คือต้องเป็นตัวนี้จ้า นี่ ไม่มีสปอนเซอร์ให้เขาแต่อย่างใด แต่ว่าถูกใจมากๆ บูเล่จ้า เด็ดสุดตัวนี้ ยิ่งกินยิ่งชอบเนี่ยตอนนี้คือเริ่มละลายแล้วเพื่อน <laughs> เนี่ยเริ่มเป็นน้ำแล้วเนาะ แต่ตัวนี้คือตัวเทพสุดในบรรดาขนมที่ลองมาเลย โอเค คลิปนี้ก็จบแล้วจ้า เพื่อนคนไหนเคยลองขนมตัวไหนแล้วชอบ ฝากคอมเมนต์บอกโมหน่อยนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย